สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราปลาทอง หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
มาถึงเมนูสุดท้ายของเรานะครับผมจะทำซาลาเปาเจครับซาลาเปาเจก็คือไส้จะไม่มีเนื้อสัตว์นะครับแต่จะมีส่วนประกอบดีๆอย่างอื่นมากมายครับ เอาแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวของส่วนประกอบที่จะอยู่ในตัวไส้กันก่อนแล้วกันนะครับนั่นก็คือพลจะใส่เห็ดหอมแห้งนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องนำไปแช่ก่อนนะครับใส่ลงไปในชามก่อนเลยเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวเนื้อสัมผัสนะครับผมจะใส่เห็ดหูหนูแห้งด้วยครับใส่ลงไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งโดของซาลาเปากันดีกว่านะครับส่วนประกอบไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับตัวแป้งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเกลือนะครับหยิบมือครับ มียีสต์นะครับใส่ลงไปด้านหนึ่ง แล้วก็มีผงฟูครับ แล้วก็นำมาร่อนเข้าด้วยกันครับ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำตาลทรายครับ คนให้ส่วนประกอบกระจายทั่วดีครับ น้ำเปล่าครับน้ำมันรำข้าว น้ำมันงา ทุกอย่างใส่ลงไปเลยครับทีเดียวนะฮะ แล้วก็คนครับผมคนให้แป้งกับน้ำรวมตัวกันนะครับ พอเขาเริ่มจับตัวกันเป็นลักษณะนี้นะครับเราใช้มือเลยครับ นวดครับ นวดไม่ถึง3นาทีนะครับใช้ได้ละแล้วก็นำไปพักในที่อุ่นๆให้ตัวแป้งของเราเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นมาอีก2เท่าครับ กลับมาอยู่ที่ตัวไส้นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเห็ดหอมนุ่มดีแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือบีบน้ำออกนะครับเห็ดหอมสดกลิ่นจะมีเสน่ห์ดังนั้นผมจะเก็บน้ำแช่เห็ดไว้ด้วยนะครับ ส่วนเห็ดหอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาซอยครับ ในสูตรจะมีโปรตีนเกษตรด้วยนะครับโปรตีนเกษตรเราต้องใส่น้ำลงไปครับให้พองตัว เอาละครับพร้อมที่จะปรุงแล้วครับใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครับ ใส่ตั้งฉ่ายลงไปได้เลยนะครับ ใส่ไม่ได้ตอนนี้เลยฮะอ่ะตัวโปรตีนเกษตรเนี่ยครับเขาจะดูดน้ำค่อนข้างจะไวนะครับหลังจากที่เขาดูดน้ำแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำมา สับครับสับหยาบๆก็พอนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมเราใส่ขิงตามลงไปครับ แล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้นะครับทั้ง3อย่างครับ เอาละเห็ดทั้ง2ชนิดนะครับตามลงไปได้เลยครับ คือทั้งสองอย่างนะครับก็ใส่ลงไปผัดนะครับโปรตีนเกษตรครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นน้ำแช่เห็ดที่เราเก็บไว้นะครับเราใส่ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรส แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำเขาจะเหนียวนิดหนึ่งนะครับ มีน้ำตาลนะครับ พริกไทย เรียบร้อยแล้วนะฮะเราใส่ลงไปผัดเลยครับ พอเรามั่นใจว่าผักทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับแป้งข้าวโพดเล็กน้อยนะครับ เรานำไส้ออกมาพักให้เย็นครับ แป้งของเรานะฮะ นี่แน่ฟูขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ก็ สวยงามประมาณนี้ ปิดฝาลงไปครับ แล้วก็ปิดไฟครับ ตั้งลังถึงบนนี้เป็นเวลา12นาทีครับ หลังจากที่เราพรูฟ12นาทีนะครับว้าวซาลาเปาของเราก็จะบวมขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เช็ดน้ำด้านบนนะครับปิดฝาแล้วครั้งนี้เราจะนึ่งแล้วครับนึ่งซาลาเปานะครับให้สุกดีเป็นเวลา15นาทีครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาสวยแค่ไหนครับวับโอ้โห ฟูขึ้นมามากทีเดียวนะครับตอนนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูซาลาเปาเจครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ และในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับทานแต่อาหารที่มีประโยชน์มีโภชนาการที่ดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ